บรรยากาศดีดีช่วงฤดูหนาวครับพี่น้อง บรรยากาศตอนสายๆ กำลังดีเลย สวัสดีหลังปีใหม่ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ได้ออนซอนของดีก็อยากมาลำดับเรื่องราวตั้งแต่ปีที่ผ่านๆ มาพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นการให้น้ำก็ดี การดูแลรักษาเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็สนใจว่าการใส่ปุ๋ย การดูแลรักษา การเฮ็ดให้มันยาวต่างๆ นานานี่เฮ็ดจั่งใดแหน่ว่าซั่นว่า มื้อนี้ก็เลยสิมาคุยให้ฟัง หลายคนก็สงสัย บางคนก็หามาเลี้ยงเคราฤาษีเอาไว้ประดับประดารอบบ้าน การใส่ปุ๋ยให้งามพี่น้อง ปุ๋ยนี่แล้วแต่เฮาสิเลือกใส่ บ่ว่าสิเป็นปุ๋ยเคมี ปุ๋ยชีวภาพที่เฮาคิดค้นขึ้นเองก็แล้วแต่เฮาสิค้นคว้าว่าเฮาสิใส่ตัวใดที่เหมาะสมกับเคราฤาษีเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเฮาใส่ปุ๋ยสูตรเคมี อันนั้นมันก็มีตารางในการใส่อยู่แล้ว พี่น้องก็อ่านตามฉลากที่เขาให้ใส่เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนปุ๋ยชีวภาพ แล้วแต่ผู้ใดค้นคว้าใส่นั่นน่ะ สูตรของไผของมันครับ แต่สูตรของออนซอนของดีก็คือคลิปที่ผ่านๆ มานั่นแหละครับ สามารถย้อนกลับไปเบิ่งได้เด้อ ปุ๋ยสูตรเฮ็ดขึ้นเองนี่ก็ มันเป็นปุ๋ยชนิดเจือจางแหน่จักหน่อยก็เดือนละครั้งพี่น้อง เดือนละครั้งนี่ถือว่าพอดีในการให้ปุ๋ย ส่วนให้น้ำเนี่ย หดน้ำจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อละครั้งพี่น้องเลือกเอา แต่โดยมากก็เป็นเวลาเช้านี่ดีที่สุดพี่น้องครับ ช่วงเช้ากับช่วงแลงก็ได้พี่น้อง บ่ายๆ จั่งซี้นะ บ่าย 2 บ่าย 3 ซี้ได้ครับ ถ้าเฮ็ดเพื่อจำหน่ายก็ควรสิหดมื้อละสองเทื่อพี่น้อง เพื่อเป็นการเร่งความเจริญเติบโตให้มันยาวไว ให้มันงามไวเนาะพี่น้องเนาะ แต่สำหรับที่เฮาเฮ็ดประดับเอาไว้แขวนรอบเฮือนรอบซาน เอาไว้เบิ่ง เอาไว้กักฝุ่นละอองอากาศ สร้างโอโซนรอบเฮือนเฮาแล้วก็ เฮาก็หดมื้อละครั้งก็ได้พี่น้องครับ ใส่ปุ๋ยเดือนละเทื่อครับ พี่น้องครับ การดูแลรักษาก็บ่ได้ยากเอาซะเลยครับ สำหรับพื้นที่ที่เหมาะสมในการแขวนเคราฤาษีก็ขอบหน้าต่างพี่น้อง หรือฮ่มไม้ก็ได้ ประมาณว่าแดดรำไรจั่งซี้ล่ะครับผม เฮาสามารถสิเอาไปแขวนใต้ชายคาหรือใต้ฮ่มไม้รอบบ้านชานเฮือนได้พี่น้อง แต่ต้องโดนแดดแหน่ อยู่ในฮ่มแหน่ ประโยชน์ของม่านเคราฤาษีอันดับแรกก็คือเป็นไม้ประดับล่ะครับ สร้างความสวยงามรอบเฮือนรอบซาน และประโยชน์ต่อๆ มานั่นก็คือการสร้างโอโซนพี่น้อง ดูดซับละอองฝุ่นสารพิษต่างๆ นานาพี่น้อง ให้มันซอบๆ ลงรอบบ้านเฮา สำหรับท่านใดที่มีเคราฤาษีหรือเลี้ยงดูเคราฤาษีอยู่แล้วพี่น้อง การขยายพันธุ์เคราฤาษีก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปต่างๆที่ผ่านมาของออนซอนของดีได้นะครับพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้เฮาก็มาพูดจาคุยทบทวนกันในรอบ 1 ปีที่ผ่านมาพี่น้องครับ หลายๆคลิปที่เฮ็ดมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิเป็นการเร่งความยาว ความเจริญเติบโต ให้หลายคนถามเรื่องสูตรปุ๋ยมาพี่น้อง มันบ่ได้จำกัดเอาไว้ดอกครับว่าสูตรปุ๋ยจะต้องเป็นจั่งใด แล้วแต่ผู้สิเลือกใช้เด้อพี่น้อง อันนั้นใดดีก็เลือกใช้อันนั้นแหละครับ คันมันถูกโฉลก หาง่ายสำหรับเฮาครับพี่น้อง มันเป็นประโยชน์ต่อเคราฤาษี ก็ใช้ได้ครับ บ่มีจำกัดครับพี่น้องครับ ขอให้อยู่ที่ว่ามาตรฐานว่ามันใช้กับพืชชนิดนี้เด้อพี่น้องเด้อ สูตรปุ๋ยที่ผมเลือกใช้เนาะพี่น้องเนาะ โดยมากมันก็จะเป็นสูตรปุ๋ยสำหรับไม้แขวนทั่วไปนั่นแหละครับ อาจจะลดหลั่นบางตัวออกไปหรือเพิ่มบางตัวเข้าไปพี่น้อง ชนิดของเฟิร์นเนี่ยมันมีหลายชนิดอยู่เด้อพี่น้อง ก็สามารถใช้ปุ๋ยชีวภาพชนิดเดียวกันได้ ปุ๋ยที่ว่าเฮาประยุกต์ขึ้นมาเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ สามารถเอามาใช้ได้ สูตรปุ๋ยของออนซอนของดีที่เฮ็ดคลิปไปก่อนหน้านี้ก็เป็นสูตรปุ๋ยที่ประยุกต์ใช้พี่น้อง ก็มีผงชูรส มีเครื่องดื่ม แล้วก็มีน้ำซาวข้าวพี่น้อง บ่แม่นน้ำหมักเด้ครับ บ่แม่นน้ำหมักเด้พี่น้อง น้ำซาวข้าวเด้อ เฮาแช่ไว้ก็ 2-3 ชั่วโมงเอามาใช้เด้อพี่น้อง บ่แม่นน้ำหมักเป็นเดือนเป็นปีเด้อครับ อย่าเอาน้ำหมักข้าวมาเฮ็ดปุ๋ยเด้อครับเด้อ เอาเป็นน้ำซาวข้าวเด้อพี่น้อง แล้วก็ไข่พี่น้อง ตอกตีใส่ผสม คือเฮ็ดในคลิปที่ผ่านมานั่นล่ะครับ สามารถย้อนหลังกลับไปเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อ ปัญหาและศัตรูของเคราฤาษีว่าซั่นว่า มีบ่ว่าซั่น มีอยู่เด้อพี่น้อง ปัญหานี่ก็บ่ได้เกิดจากตัวมันโดยตรงหรอกครับพี่น้องครับ เกิดจากการดูแลของเฮานี่แหละครับ การจัดวางของเฮานี่แหละครับพี่น้องครับ ว่าเฮาจัดวางถูกต้องบ่สำหรับเคราฤาษีนี่ครับ ไปแขวนในที่อันเหมาะสมบ่ แดดรำไรบ่ ลมโกกบ่ ฮ่มเกินไป แดดเกินไปบ่ครับ มันสิสร้างให้เกิดเป็นสีดำสีน้ำตาลขึ้นมาพี่น้องครับ นั่นแหละก็คือจุดอ่อนในการจัดวางพี่น้อง ปัญหาอีกอย่างสำหรับเคราฤาษีที่เกิดเป็นสีน้ำตาลสีดำเด้อพี่น้องเด้อ คือเฮาถิ่มไว้หลายมื้อ 2-3 มื้อหดน้ำเทื่อหนึ่งครับพี่น้องครับ การคายน้ำออกหรือคายอากาศออกจากใบของมันนี่พี่น้องครับ ทำให้ใบของมันนี่เหี่ยวแห้งลง การที่เฮาจะมาให้ปุ๋ยรดน้ำกลับคืนนี่ มันก็ฟื้นโตได้ยากเด้สำหรับใบที่เหี่ยวแห้งลงไปแล้วพี่น้องครับ มีแต่สางทิ้งเท่านั้นแหละครับ บ่ว่าสิเป็นใบดำใบสีชาอ่อน เฮาก็ต้องเก็บทิ้งไปพี่น้อง เอาปุ๋ยมาใส่แล้วก็รอตัวใหม่มันงอกมันเงยขึ้นมา หลายคนคอมเมนต์มาพี่น้อง ว่ามันเป็นสีชาอ่อนเป็นสีดำว่าซั่นว่าใบ บ่มีวิธีแก้ไขดอกพี่น้อง มีตั้งแต่สางถิ่มเด็ดถิ่มพี่น้อง เพราะว่ามันหมดสภาพ บางเทื่อมันก็เฒ่า บางเทื่อใบมันก็แก่หมดอายุขัยของมันพี่น้องครับ มีตั้งแต่วิธีป้องกันครับ กับการดูแลนั่นล่ะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดาครับ มันก็เป็นของมีชีวิตคือกันเนาะพี่น้องเนาะ บำรุงดูแลรักษาเอาพี่น้อง ให้เจริญงอกงาม ใส่ปุ๋ยเดือนละครั้งพี่น้อง พอดิบพอดีเลยครับ ใส่แบบเจือจางเด้อพี่น้อง ก็สร้างอุณหภูมิก็คือ ฉีดพ่นละอองน้ำแหน่จักหน่อยให้เกาะกับใบพี่น้องครับ ก็สิได้เคราฤาษีห้อยระย้าสวยงามคือด้านหลังนี่พี่น้อง เป็นการดูแลอย่างดีครับนี่ครับ ให้น้ำเช้ากับตอนแลงพี่น้อง ตอนบ่ายเด้อครับ เฮาก็สิได้ม่านเคราฤาษีประดับประดารอบ บางคนว่า เฮ็ดจั่งใดน้อ ค่อยสิให้มันยาวไว ว่าซั่นว่า อยากให้มันยาวไว ก็บ่ยากเด้พี่น้อง อยากให้ยาวไวก็สร้างบรรยากาศครับ สร้างบรรยากาศรอบด้าน มีการพ่นละอองน้ำแหน่จักหน่อยต่อมื้อพี่น้อง ให้เกิดเป็นละอองน้ำ ฝอยละอองน้ำเกาะอยู่ตามใบครับ มันก็สิยาวลงกว่าเก่าแหน่จักหน่อย ขยายพันธุ์ได้เร็ว ขยายพันธุ์ได้ไว เติบโตได้เร็ว ครับพี่น้อง บ่มีหยังส่ำการดูแลครับ การเอาใจใส่ครับพี่น้องครับ เฮาดูแล เอาใจใส่แหน่จักหน่อย เช้าแลงครับ เป็นจั่งซั้นล่ะครับ แต่ก็บ่ถึงกับพะงบพะหงมครับ ฉีดน้ำให้น้ำนี่แหละครับ เป็นเรื่องจำเป็นแหน่จักหน่อย เพราะว่าการดูแลเคราฤาษีนี่ มันบ่แม่นเรื่องสลับซับซ้อนอิหยังดอกพี่น้อง แต่คันขาดการดูแล ขาดการให้น้ำจั่งซี้ก็ มันก็สิแห้งก็สิเหี่ยวลงได้ทันทีครับพี่น้องครับ ความยาวว่าซั่นว่า อยากให้ยาว ยาวคักๆ นี่มันยาวส่ำใด เคราฤาษีนี่ว่าซั่นว่า โอ้ พี่น้องเอ้ย ก็บ่เคยเห็นดอกว่ามันยาวไปส่ำใด แต่ว่าที่มีรอบบ้านรอบเฮือนนี่ก็ มันยาวเกือบ 2 เมตรเลยเด้พี่น้อง เลี้ยงมานี่ ตามปี 2 ปีนี่ก็ได้ครับ ก็อยู่กับการดูแลพี่น้องเอ้ย ถ้าอยากให้ยาวก็คือเว้าให้ฟังนั่นล่ะว่า ดูแลการเอาใจใส่ล่ะพี่น้องครับ การเอาใจใส่ก็คือการสร้างความสุขให้จิตใจของเฮานั่นล่ะ บ่แม่นความลำบากหรอกครับ เฮาดูแลไปเฮาก็มีความสุขไป ต้นหมากรากไม้พี่น้องครับ มันก็ให้สร้างโอโซนให้เฮานำ ประดับความสวยงามให้เฮานำครับพี่น้องครับ ตอนท้ายคลิปเนาะพี่น้อง ก็สิสรุปให้ฟังเนาะว่าการให้น้ำ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดขายเฮ็ดจำหน่าย เฮาก็ให้มื้อละเทื่อ ช่วงเช้าก็ได้พี่น้องครับ แล้วก็ไปทำงอกทำงานครับพี่น้อง ส่วนให้ปุ๋ย ปุ๋ยที่เจ้าของคิดค้นขึ้นมาเองนี่ ปุ๋ยธรรมชาติของเฮานี่ ก็ให้เดือนละครั้งแบบเจือจางเด้อพี่น้องครับ เน้นแน่ก็คือละอองน้ำครับ ขยันพ่นละอองน้ำแน่จักหน่อย การจัดวางก็ห้อยตามชายคา ตามสุมทุมพุ่มไม้ข้างเฮือนข้างซานนี่แหละครับผม แบบแดดรำไรเด้อพี่น้องเด้อ บ่ให้มันแดดจัดจนเกินไป หรือว่าให้มันฮ่มจนเกินไปเด้อพี่น้อง ครับ อยากฮู้เรื่องหยังเกี่ยวกับเคราฤาษีก็คอมเมนต์มาถามได้เด้อพี่น้องเด้อ หรือถ้าท่านมีความรู้มีเคล็ดลับ เกี่ยวกับเคราฤาษีก็สามารถที่จะคอมเมนต์ส่งมาให้ผมได้รับเกร็ดความรู้นั้นๆ เพื่อสินำไปเผยแพร่แก่ผู้ที่สนใจต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ขยายพันธุ์ได้เร็วขึ้น ออนซอนของดีก็สินำเกร็ดความรู้เหล่านั้นมาเผยแพร่แก่พี่น้องผู้สนใจการเลี้ยงดูเคราฤาษีเอาไว้ประดับประดารอบเฮือนรอบซานเนาะพี่น้องเนาะ ก็สินำมาเผยแพร่ผ่านช่องยูทูบของออนซอนของดีต่อไปนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ ออนซอนของดี ขอกล่าวคำว่า ขอให้มีความสุขความเจริญตลอดไปเด้อพี่น้อง สาธุ ทางด้านหลังพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ 2 เมตรพี่น้อง 2 เมตรกว่าพุ้นล่ะครับนี่ งามหลาย เป็นฉากด้านหลังครับ อันนี้คุณยาย คุณยายเป็นผู้ดูแลครับ คุณแม่ของผมครับ เป็นผู้ดูแลครับ ดูแลไว้ครับ ก็จำหน่ายแหน่ ก็เอาไว้ประดับเฮือนเจ้าของแหน่ครับ บ่ได้เน้นว่าสิต้องจำหน่ายหรือขายออกไปปานใดครับพี่น้องครับ ก็เอาแขวนไว้เบิ่งรอบเฮือนรอบซานนี่แหละครับ ฤดูหนาวพี่น้อง สีสันของเคราฤาษีนี่ก็สิสวยงามแหน่จักหน่อยพี่น้อง แต่อากาศนี่ก็ อากาศก็สิแห้งหลายจักหน่อยอยู่ครับ ก็สิมีการแห้งตัวเร็วขึ้นพี่น้อง คันมีละอองน้ำละอองฝนเทียมแหน่จักหน่อยนี่สิดีครับ ในช่วงฤดูหนาวนี่ครับ